เคยส่งไปซ่อมที่ศูนย์ หลังจากนั้นก็นำใช้ได้นะครับ แล้วก็นำกลับมาลองใช้งานได้วันเดียว ปรากฏว่าใช้ไม่ได้นะครับ ใช้งานได้แค่วันเดียวแล้วก็เสีย น้ำไหลออกมาจากด้านในครับ ตามที่คาดการเอาไว้ว่าน้ำเข้า เพราะเราทำการเขย่าแล้วมันมีเสียงน้ำนะครับ สาเหตุที่ทำให้ปั้มไม่หมุน ก็คือ มีน้ำเข้าไปในระบบของวงจรไฟของปั๊มน้ำดูนะครับด้านในจะเป็นคราบสกปรกมาก แล้วก็นี่ครับแผงวงจรก็อาจจะได้รับความเสียหายนะครับ เลยทำให้ปั๊มไม่หมุน เดี๋ยววิธี